ครับต่อไปก็เป็นการชิงที่ 3 ของ Server Black Horn นะครับ ระหว่างซันซาตานอินเตอร์ JR นะครับ กับกิษณัทนะครับ ครับกลายเป็นต่างฝ่ายต่างดูเชิงก่อนนะครับ โอ้โห เริ่มบวกกันแล้วนะครับ ชิวชาร์จครับ โอ้โหโดนเป็นชุดครับ โอ้โหสวยครับ เอามือเบรกโดนนะครับ ต่างฝ่ายต่างโดนเจาะเกาะไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห สมัยเต็มๆนะครับ น่าจะโดน Lightning Charger นะครับนั่นแหละครับตามคาดครับ โอ้โห โอ้โหมีเดียนมาสเตอร์01ประกาศให้ด้วยนะครับ รู้สึกเป็นพระคุณมากเลยนะครับเนี่ย ดีครับเพราะว่าผมไม่มีนกฟ้าครับเพิ่งตัวเลเวล10เอง โอเคครับทางด้านคิริกทางด้านพาราก็พยายามดูรักษาระยะไปเรื่อยนะครับ คาดว่า cooldown skill น่าจะมาพร้อมแล้วนะครับ นั่นแหละครับ โอ้โหเต็มไหมครับ ตัดขาได้ครับโอ้โหมีฟื้นตัวครับ อันนี้ชิงที่3นะครับ ชนะแบบพลิกล็อกครับ พูดได้จริงๆว่าพลิกล็อกจริงครับหลังจากที่โดนอัดมานาน นั่งหาจังหวะนะครับ เป็นแท็กติกที่ ดีครับ โอ้โหภาคมันไม่ได้ครับมีผู้ใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับ กลางบ้านครับกลางบ้าน เอาครับปาลาสอยไปแล้วดาบเข้ามาอีก2ครับโอ้โหเป็นชุดครับ ลองดูว่าจะแก้ยังไงครับขอชิวชาร์จมาครับแก้ได้สวยมากครับ เอา Charger อ้าวสังงั้นครับ ไม่เป็นไรครับลงพื้น ไม่บวกนะครับพาราเหมือนจะรอจังหวะนะครับน่าจะเป็นสายจับจังหวะนะครับ ครับสำหรับท่านที่ดูไม่ได้นะครับเข้าไปที่หน้าเว็บ www.playdn.com นะครับมีสตรีมมิ่งหน้าเว็บครับเป็นสตรีมมิ่งสดครับ โอ้โหไหลใดไม่โดนนะครับ ห่างเยอะครับ เฮ้ยปั๊บสะท้อนแล้วครับ เอาเนี่ยวัดใจเลยครับว่าจะป๊อตหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสะท้อนนี้ก็ค่อนข้างแรงนะครับประมาณ 100-200 damage นะครับ โอ้โห ฝืนตัวผิดจังหวะนะครับ โอ้โห เต็ม max ครับกดแก้ก็ผิดจังหวะครับ อย่างนี้น่าจะเป็นพาราที่ชนะในเกมที่2ไปอย่างไม่ยากนะครับนั่นแหละครับ ครับทางด้านสไตล์อินเตอร์นำอยู่2-0นะครับ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีประสบการณ์เยอะนะครับ คือรอการใช้จังหวะ skill ครับ แล้วก็รอ delay ระหว่างหลัง skill อีกนิดนึงนะครับ แล้วค่อยปล่อยท่าออกไป โอเคครับ armor break เต็มๆครับ triple slash โดนแค่2ดอกนะครับ ชิวชาครับอ๋อไม่หนีออกมาครับ ใช้ได้ครับ ตกใจ อย่านั่งข้างหลังดีครับ ติดแล้วนี่ Charger นะครับ โอ้โหโดนเป็นชุดอีกแล้วนะครับ แต่คนอาจคิดว่าพาราไม่ยุติธรรมนะครับแบนทั้งหลาย skill แต่จริงเป็นอาชีพที่โกงมากนะครับ คือใช้แค่ไม่กี่ skill เนี่ยแหละครับ ชนะได้ครับ โอ้สวยครับ โอ้โหหลบ Half Moon ได้นะครับ สมิเต็มเต็มครับ โอ้โห เป็นสายจังหวะจริงๆครับ ก็กลายเป็นทางด้านซาตานอินเตอร์ได้เป็นที่ 3 นะครับของเซิร์ฟแบ็คฮอน เดี๋ยวขอออกไป